สาวอัดคลิปร่ำให้สามีนักฟุตบอลนอกใจทิ้งลูกทิ้งเมียกิกรุ่งนาพาร่ำให้ระบายความเจ็บปวดสามีนอกใจทิ้งลูกทิ้งเมียไปมีคนอื่นกลั้นใจถามมันท้องกับพ่อใช่ไหมเปิดแชทสุดบีบหัวใจเหมือนถูกมีดมากรีดกลางใจจากเรื่องราวที่นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวกิกรุ่งนาพา ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวสุดเจ็บปวดรวดราวที่สุดในชีวิตสามีนักฟุตบอลไทยลีกอดีตทีมชาตินอกใจไปมีกิ๊กทิ้งลูกทิ้งเมียจนทําให้ชีวิตครอบครัวต้องพังทลายลงโดยกิ๊กรุ่งนาาได้โพสต์ข้อความยาวถึง16หน้าเพื่อระบายความเจ็บปวดในหัวใจและเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และต่อมากีกรุ่งนภพาได้ไลฟ์สดระบายทุกเรื่องที่เจ็บปวดรวดร้าวด้วยน้ำตาเหมือนถูกมีดมากรีดกลางใจพ่อมีผู้หญิงอื่นใช่ไหมเขาบอกว่าใช่หนูเลยถามว่านานหรือยังไม่นานหรอกเพิ่งสองเดือนเราก็เลยถามว่าพ่อมีอะไรกับเขาแล้วใช่ไหมก็ร้องไห้แล้วเขาก็ตอบว่ามีแล้วมีอะไรกันแล้ว มีนานหรือยังคุยกันได้เดือนหนึ่งเดือนที่สองแล้วมีอะไรกันไปมีอะไรที่ไหนเอาเขาเข้ามาอยู่ในคอนโดคอนโดที่หนูเป็นคนหาที่นอนหมอนผ้าห่มทุกอย่างที่ลูกเคยใช้ร้องไห้คนนั้นก็มาใช้แทนที่หนูหมดเลยอันนี้เขาเป็นคนสารภาพเองมีอะไรกันบ่อยครั้งมากหนูใจแข็งถามว่าป้องกันตัวเองไหมเขาบอกว่าไม่ ไปเอาเขามายังไงเขาบอกว่าเขาเครียดเขาเป็นนี่มาตั้งแต่เขาอยู่ประจวบเขาเที่ยวมาตั้งแต่อยู่ประจวบแล้วแทบทุกวันเราไว้ใจเพราะเขาอยู่ในแคมป์นักกีฬาไม่ตามด้วยเพราะมันไกลมากแต่หนูไว้ใจหนูก็ว่าหนูร้องไห้พอแล้วนะมันบีบหัวใจทุกครั้งที่เล่าเรื่องนี้จริงๆเที่ยวกินหนูไม่ว่าแต่ทำไมต้องมีเรื่องผู้หญิงเข้ามา เที่ยวแบบไม่ต้องให้ครอบครัวพังก็ได้ไหมเสร็จแล้วหนูก็บอกว่ามันพลาดกันได้ครั้งแรกเรื่องเงินชันที่สองเรื่องผู้หญิงหนูให้อภัยหนูแล้วก็กอดแล้วหนูก็บอกว่าหนูรักพ่อมากหนูไม่พร้อมเสียพ่อไปตอนนี้กลับมาได้ไหมพ่อร้องไห้ลูกยังรอพ่ออยู่แม่ให้อภัยพ่อได้ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ามันไม่ได้แม่มันกลับไปไหมได้หนูเลยถามมันมีอะไรอีกละ่ะเขาก็นิ่งไม่พูดไม่มองหน้าตอนนั้นคือกลั้นใจถามเลยว่ามันท้องกับพ่อใช่ไหมร้องไห้าใหญ่เลยผู้หญิงคนนั้นบอกว่าประจำเดือนยังไม่มาหนูเข่าสุดเลยหนูล้มลงแล้วบอกว่าพ่อทำไมมันถลำลึกขนาดนี้แม่ไปทำอะไรให้พ่อแม่ทำผิดอะไรแม่กับลูกผิดอะไร จากนั้นหนูก็เลยพูดว่าขอดูโทรศัพท์หน่อยเพราะทุกอย่างมันอยู่ในนั้นถ้าพ่ออยากตัดขาดพ่อต้องกล้าให้แม่กับน้องช่วยเขาก็เอาโทรศัพท์มาความแตกสลายมันอยู่ในโทรศัพท์ทุกคำพูดมันเหมือนเอามีดมาแทงแทงซ้ำๆคำพูดที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเขาจะไปใช้หนี้ให้เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วมันมีคำพูดที่ว่าพี่คิดถึงหนูมากอยากกอดหนูแล้วแล้วผู้หญิงก็ตอบกลับมาว่าหนูก็คิดถึงมากอยากจุบพี่แล้วอยากนอนกอดกันเขาก็รายงานกันตลอด